สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2559 ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แต่ก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงมากนะคะ เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่แข็งค่าขึ้นตลาดหุ้น ทั่วโลกที่ปรับตัวลดลงนะคะ ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำนะคะ ตัวเลขการค้าของจีนออกมาอ่อนแอนะคะ โดยยอดการส่งออกของเดือน กันยายนนะคะลดลงไป 5.6% ก็เลยทำให้กังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนนะคะ อย่างไรก็ดีนะจำนวนผู้ขอราชการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาดีทีเดียวนะคะลดลงต่ำที่สุดในรอบ 43 ปีนะคะ 246,000 รายก็เป็นตัวเลขที่ สะท้อนให้เห็นนะคะว่าตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ ราคาทองคำก็ปรับตัวไม่แรงจากเรื่องนี้นะคะปิดตลาด 1,257 ดอลลาร์บวกขึ้นเพิ่มขึ้นมา 2.5 ดอลลาร์นะคะส่วนกองทุน SPR ก็มีสัญญาณที่ดีเข้ามานะคะซื้อทองคำเข้ามา เมื่อวาน 2.67 ตันนะคะหลังจากที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณการถือครองทองคำติดต่อกัน 3 วันนะคะสำหรับเงินบาทก็ในช่วง บ่ายตั้งแต่เมื่อวานก็เริ่มแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะประเด็นตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่กดดันต่อราคาทองแท่งในประเทศได้นะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะดัชนีราคาผู้ผลิตยอดค้าปลีกแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่น่าจะออกมาดีขึ้นนะคะมันยังอาจจะต้องระวังแรงเทขายทองคำอยู่ นะคะ ส่วนวันเสาร์นะคะติดตามคำแถลงของประธานเฟดเจเน็ตเยเลนนะคะก็ อาจจะตรงนี้อาจจะมีการหาสัญญาณนะคะว่าจะมีช่วงเวลาในการปรับดอกเบี้ยในปีนี้หรือเปล่านะคะ สัปดาห์นี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบ 1,250 ถึง 1,265 ดอลลาร์นะคะก็คาดว่าในวันนี้ก็คงน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบตรงนี้อยู่นะคะแนวรับ 1,250 ดอลลาร์ 1,240 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้าน 1,260 แล้วก็ 1,265 ดอลลาร์ค่ะ การลงทุนใน Gold Futures นะคะกลยุทธ์ให้ไว้เหมือนเดิมนะคะปรับฐานลงมา 1,250 1,240 ดอลลาร์เข้าซื้อ จุดขายตัดขาดทุน 1,235 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ขายทำกำไรที่ 1,260 ดอลลาร์นะคะรวมทั้งอาจเปิด ขายนะคะที่ 1,260 ถึง 1,265 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,270 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้แกว่งตัวผันผวนทีเดียวนะคะก็ มีการปรับตัวลงตั้งแต่เปิดตลาดนะคะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายๆนะคะแต่ช่วงตลาดท้ายตลาดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ ดัชนีตลาดหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็ยังปัจจัยหลักก็ยังเป็นเรื่องความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศที่ทำให้ตลาดหุ้นผันผวนนะคะราคาหุ้น หลายตัวที่ปรับตัวลงมามากนะคะก็อาจจะทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ นักลงทุนสถาบันเมื่อวานนี้เป็นกลุ่มเดียวที่ซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะคะซื้อสุทธิเข้ามา 9,700 ล้านบาทนะคะแรงเทขายมาจาก รายย่อยในประเทศนะคะขายสุทธิ 6,600 ล้านบาทนะคะพอร์ตโบรกเกอร์ขายสุทธิ 2,400 ล้านบาทแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิ 573 ล้านบาทนะคะ ส่วนในตลาดหุ้นไทยหรือตลาด TFEX นักลงทุนต่างประเทศก็ มียอดซื้อสุทธิใน SET 50 Index Future เยอะทีเดียวนะคะ 16,075 สัญญานะคะ สัญญาเดือน Z นะคะปิดตลาดก็ขึ้นมาสูงกว่าระดับปิดของวันพุธนะคะปิดก็เพิ่มขึ้นเยอะทีเดียว นะคะระหว่างวันถึงแม้ว่าปรับตัวลงมากแต่ก็ไม่ได้ทำจุด ต่ำสุดใหม่นะคะมันก็มองว่าเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวเกิดขึ้น นะคะอย่างไรก็ดีเรื่องสถานการณ์ในประเทศนะคะอาจจะทำให้ตลาดหุ้นก็ยังเผชิญกับความผันผวนได้อยู่เหมือนในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้ามองเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะก็ยังลักษณะก็ซื้อหุ้นเก็บได้นะคะในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ โครงการภาครัฐนะคะแล้วก็หุ้นที่ปรับตัวลงมามากไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะให้แนวรับไว้ที่ 905 ถึง 910 จุดนะคะสำหรับสัญญาเดือนแซดธันวาคม นะคะแนวต้าน 932 จุดแล้วก็ 940 ถึง 945 จุดนะคะก็ ตรงนี้ก็ ติดตามข้อมูลนะคะของสหรัฐอเมริกาก็จะเหมือนกับทองคำค่ะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะบ้านปูฟิวเจอร์ CK Future นะคะบ้านปูฟิวเจอร์ ราคาหุ้นบ้านปูเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาปิดที่สูงสุดของวันเลยนะคะแล้วก็เป็นระดับที่ สูงกว่าเมื่อวันพุธด้วยนะคะเป็นสัญญาณซื้อเก็งกำไร นะคะมีโอกาสไปที่แนวต้าน 17 บาทแล้วก็ 18 บาทนะคะเปิดซื้อเก็งกำไร นะคะให้แนวรับที่ 16 บาทถึง 16 บาท 20 สตางค์นะคะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักราคาเปิดเข้าซื้อบ้านปูฟิวเจอร์ได้นะคะ จุดขายขาดทุน 15 บาท 50 สตางค์ค่ะ ส่วน CK Future นะคะราคาหุ้น CK ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดของวันเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวยืนเหนือแนวต้าน 28 บาทได้นะคะ ภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคโดยรวมยังเคลื่อนไหวในทิศทางอ่อนตัวลงนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะเครื่องมือทางเทคนิคก็ส่งสัญญาณว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะนั้นปรับฐานลงมาราคาหุ้น CK ที่ 26 บาท แล้วก็ 25 บาทนะคะแนะนำเปิดซื้อตัว CK Future จุดขายตัดขาดทุนนะคะก็ 24 บาท 50 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ